วอชิงตัน มองเห็นเวียดนามเป็นสนามประลองอาวุธแห่งหนึ่ง ภายหลังที่ได้จวกกับจีนและรัสเซียในสงครามเกาหลีมาสดๆความฝันอเมริกัน ได้นำเอาทฤษฎีการรบจำกัดเขตของคอมมิวนิสต์ มาประยุกต์ปฏิบัติในสมรภูมิเวียดนามใต้ คงจะเป็นการล้างอายแทนมิตรสหายฝรั่งเศส ที่พ่ายแพ้ยับเยินในเดียนเบียนฟู ฝันหวานกลายเป็นฝันร้าย เมื่อรัสเซียและจีน ยังเป็นสปอนเซอร์ ส่งอาวุธพร้อมที่ปรึกษาหนุนฮานอย ทำสงครามจำกัดเขต จากตำราของเหมาเจ๋อตุง เพราะมีนายพลจีนอยู่ใกล้ชิด ถ้าหากอเมริกัน ไม่ทำการรบแบบจำกัดเขต ก็เกรงว่า ต้องตั้งแนวรบภาคพื้นดิน บุกตะลุยถึงฮานอย ก็เท่ากับชวนให้รัสเซียและจีนมาช่วยเปิดประตูก้าวไปสู่สงครามโลกครั้งที่สาม การรบในตำราของฮานอย และการรบประยุกต์ ตำราของพี่เบิ้มอเมริกันในเวียดนาม ติดตามบทต่อไป ณพื้นที่ปฏิบัติการรบเขตรับผิดชอบของทหารอาสาสมัครไทย มุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ของตนต่อไปตามคำสั่ง เพื่อให้บรรลุภารกิจไปตามเป้าหมายแทน จี ไอ ซึ่งย้ายออกไปสู่แนวรบทางสามเหลี่ยมปากนกแก้วชายแดนเขมร กองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่ง ร่วมกับกองร้อยอาวุธเบาที่สี่ และหมายานเกราะรถถังแบบ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม หกคัน เคลื่อนกำลังพลสามร้อยคน ออกจากพื้นที่เขตสวนยางแอนเบียง เข้าเคลียร์พื้นที่สู่เขตบินสัน และมุ่งมั่นเข้าฐานปืนใหญ่ตานี โดยมีหน่วยรถถัง วิ่งแยกขบวนไปบล็อกพื้นที่ไว้ให้พวกผม ทหารราบ ลุกไล่ในป่าเหมือนกับพรานไล่กระต่ายไปให้ติดตาข่าย การเดินป่าวันนี้ค่อยคล่องตัวหน่อย เพราะเป้หลัง ซึ่งบรรจุเครื่องนอนฝากไปกับรถถัง พวกผมจึงไม่ต้องแบกสัมภาระหนักเกินไป สำหรับการเดินในป่าทึบเช่นนี้ เดินหนึ่งชั่วโมงพักสิบนาที ซึ่งมีการพักประจำชั่วโมงเช่นนี้จนกว่าจะถึงจุดหมาย หมู่ปืนเล็กหนึ่งของผม ผลภารกิจเป็นหมู่นำ คำสั่งให้สลับเปลี่ยนกลับมาเป็นหมู่คุ้มกันตอนบก.หลอยแทนหมู่ปืนกลเบา การเป็นหมู่ลาดตระเวนนำกองหลอยก็เท่ากับเป็นการพร้อมที่จะพบกับมัจจุราชได้ทุกวินาที กับระเบิดและการซุ่มโจมตีเป็นสิ่งที่ต้องระวัง ฝ่ายใดซุ่มโจมตีก่อน ฝ่ายนั้นได้เปรียบ เหงียนวันล็อกวีซีกลับใจ ใช้ให้เป็นผู้นำทาง หายตัวเข้าไปในป่าทึบ ไม่รู้ไปไหน อย่าไว้ใจนะพวก บอกให้มันกลับมาอยู่ตอนบก.หลอย ผู้กองวิทยุสั่งขึ้นไปทางหมวดนำ ซึ่งเดินอยู่ห่างประมาณห้าร้อยเมตร สิ่งล่อใจอยู่ตามต้นไม้ชวนให้อยากได้ เหมือนกับของมีค่าขายได้ราคางาม เช่นล่มขนาดใหญ่และมีหลายสีสลับกัน จากแฟร์พลุส่องสว่างของเครื่องบินแฟนทอม ที่มายิงพลุเพื่อทิ้งระเบิดในเวลากลางคืน ขังอยู่ตามต้นไม้ ครูฝึกเคยเตือนว่า เมื่ออยู่ในสนาม เห็นสิ่งของใดสวยงามอย่าแตะต้อง หย่อนอย่าดึงตึงอย่าตัด เพราะพวกวีซีซ่อนกับระเบิดพลางตาละไหว รุ่นพี่ตายเพราะแบบนี้มาแล้วหลายคน ความหมายของคำว่าให้พวกผมเข้าเคลียร์พื้นที่ ก็เท่ากับว่าให้พวกผมเดินป่าแคมปิ้ง เที่ยวชมหลุมระเบิดปืนใหญ่ แฟนทอมและ บี ห้าสิบสอง เศษสะเก็ดเกลื่อนกลาด ตามต้นไม้ทุกต้น จะต้องมีรอยลูกกระสุนเจาะ และรอยสะเก็ดระเบิด ยิ่งเป็นบริเวณใกล้หลุมระเบิดแล้ว ต้นไม้เล็กใหญ่ถูกถอนรากถอนโคนกระเด็นออกไปจนกลายเป็นที่โล่งเตียน ขณะที่พวกผมเดินอยู่ในป่า จะมีเครื่องบินตรวจการของไทยแบบ แอล สิบเก้า ติดมินิกันแฝดหกกระบอก และจรวดนำวิถีจากอากาศสู่พื้นขนาด สองจุดเจ็ดห้า นิ้ว ทำการคุ้มกันและชี้ทางให้อีกด้วย บางครั้งจะมีเจ้าสปุกกี้ เครื่องบินตรวจการอีกแบบหนึ่งเข้ามาฉวัดเฉวียนโฉบไปและโฉบมา ทำให้การเดินป่าของพวกผมที่แสนจะเหน็ดเหนื่อยผ่อนคลายลง ความคล่องตัวของเจ้าสปุกกี้ สามารถบินตีลังกาหงายท้องบนอากาศได้เหมือนกับเครื่องบินในหนังการ์ตูน แต่ที่นี่เป็นความจริง พวกผม มีวิทยุสนามแบบ วี อาร์ ซี สิบ สามารถปรับความถี่ตามหมายเลขรหัสต่างๆ ติดต่อกันได้ในทางภาคพื้นดิน และภาคพื้นดินสู่อากาศในรัศมีทำการ ยี่สิบห้า ไมล์ ร้อยสี่ พวกพลปืน เริ่มมือบอลจุดไฟเผาป่าลาดตระเวนผ่านไป เฮ้ย พวกอยากดังเอาอีกแล้ว เข้าป่าไหนแล้วต้องจุดไฟเผาให้พวกมันรู้หมด ผู้กองของผมบ่นขึ้น และส่งวิทยุถามไปยังร้อยสี่ ซึ่งเดินเคียงข้างกันอยู่ฝั่งขวาห่างออกไปประมาณเจ็ดร้อยเมตร พวกผมจะหลีกเลี่ยงการปะทะ เมื่อรู้ว่าเสียเปรียบในพื้นที่สังหารของข้าศึกและจะเข้าทำการต่อสู้ปะทะ เมื่อรู้ว่าได้เปรียบทุกกรณี กองร้อยอาวุธเบาที่สี่ ดูเหมือนว่า จะได้ประดับเหรียญกล้าติดแถบเปลวระเบิดโก้หรูกันหลายคน เช่นในโลงศพและโรงพยาบาล ครับ พวกผม ได้ประดับแค่เหรียญกล้าหาญปฏิบัติงานดีเด่นในรอบเดือนก็พอแล้ว รบกับ วี ซี เหมือนกับการส่องไฟหาจับกบกลางทุ่งนาในคืนฝนตก ดูสิ ลูกพี่อเมริกันกำหนดยุทธวิธีการรบแบบนี้ขึ้นมาได้ เดินหนึ่งชั่วโมงพักสิบนาที สัญญาณนัดหมายจากผู้กองเริ่มสั่งบอกกันต่อไปอีกครั้ง สิบสองหนึ่งศูนย์ เข็มนาฬิกาบอกเป็นเวลาของอาหารมื้อกลางวัน พวกผมหยุดพักเหมือนกับพวกนักการเมืองและนายใหญ่ที่รบในห้อง air condition ผม บรรจง บุญปลูก ฉากออกมาหามุมเพื่อหลบตาผู้กอง จะมองเห็นดินซีโฟที่บุญปลูกแกะออกมาจากทุ่นระเบิดเคโมของผม เพื่อจุดไฟต้มน้ำชงกาแฟและอุ่นอาหาร ซึ่งถูกคำสั่งห้ามมาแล้ว ไม่ใช่มีเฉพาะกลุ่มผมเท่านั้น แม้แต่ลูกน้องผู้กองเอง มีไฟอุ่นอาหารกระป๋อง ก็แกะเตาอาศัยไฟจากดินระเบิดซีโฟเหมือนกัน แต่ผู้กองไม่เห็น หรือทำเป็นไม่เห็นก็ไม่รู้ ถ้าหากพวกผมใช้ฟืนจุดไฟ มันก็ต้องมีควันเป็นที่หมาย บอกให้พวก วี ซี รู้นะสิ ตำราการรบของ วี ซี ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์อเมริกัน อาวุธบางอย่างถูกดัดแปลงกลับมาเป็นดาบคืนสนอง เมื่อพวก วี ซี สามารถนำลูกกระสุนปืนใหญ่ฮาววิเซอร์ขนาด หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร และ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรที่ด้าน นำมาดัดแปลงแกะหัวฝักแคที่ด้านออก แล้วฝังเฉือปะทุระเบิดอันใหม่เข้าไปสร้างวงจรขั้วลบ ขั้วบวก ด้วยฐานไฟฉายขนาด หนึ่งจุดห้า โวลต์สองก้อน สำหรับเดินเหยียบและเดินสะดุด จี ไอ ตายเพราะอาวุธของตนเองแบบนี้มาแล้วก็มาก พวกผมทั้งสองกองร้อยเดินพ้นเขตป่าดงดิบแอนเบียง ก็มาถึงพื้นที่โล่งเขตบินสัน ได้พบฐานปฏิบัติการหลังของทหารอาสาสมัครออสเตรเลีย ซึ่งเป็นฐานเก่าที่เคยถูกพวก บี ซี ตีแตกมาแล้ว จึงมอบให้เป็นเขตของทหารไทยยึดคืน เคลื่อนกำลังผ่านพื้นที่โล่ง มุ่งหน้าเข้าป่าทึบ และลุยน้ำข้ามลำธาร โผล่เข้าสวนยางบินสัน จึงได้พบเส้นทางลำเลียงของพวกเรา ระหว่างหมู่บ้านบินสันและฐานปืนใหญ่ตานี ในเขตหมู่บ้านบินสันมีฐานปืนใหญ่ของปพันซีอยู่หนึ่งฐาน ซึ่งมีปืนใหญ่ฮาววิเซอร์ขนาด หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร และ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรอย่างละสามกระบอก ส่วนฐานปืนใหญ่ตานีถูกก่อสร้างขึ้นกลางป่า ป่าดงดิบ อยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของหมู่บ้านบินสัน เขตปฏิบัติการของพวกผม จึงได้รับการคุ้มครองจากปืนใหญ่ได้รอบทิศทาง เหมือนกับสร้างกับดักให้กำลังข้าศึกย่อยยับ กองร้อยอาวุธเบาที่สองและสาม ยังคงรักษาที่มั่นอยู่ในฐานปืนใหญ่ตานี จะออกลาดตระเวนและทำการยุทธซุ่มโจมตีในตอนกลางคืน พวกผมและร้อยสี่ ยังคงเล่ร่อนอยู่กลางป่า ค่ำไหนนอนนั่นเหมือนดังนกขมิ้นเหลืองอ่อน เช่นนี้จนกว่าจะได้รับคำสั่งเปลี่ยนแปลง สองสัปดาห์ผ่านไป พวกผมมาเจอลังใหญ่ของพวกบีซีด้านหัวสนามหลังเก่าแก่ที่ฝรั่งเศสสร้างไว้ สองสัปดาห์ผ่านไป พวกผมมาเจอลังใหญ่ของพวกบีซีด้านหัวสนามหลังเก่าแก่ที่ฝรั่งเศสมาสร้างไว้ พวกผมติดพันอยู่กับการปะทะถึงสองวันกับอีกหนึ่งคืน ถอนตัวไม่ได้ วิทยุสนามขัดข้อง ถูกคลื่นรบกวน โลกทั้งโลกที่แสนสดสวยกลับมืดบอด เมื่อหมวดของผมตกอยู่ในวงล้อมของข้าศึก เพื่อนที่ตายยังนำศพออกมาไม่ได้ บรรจงเหลือกระสุนปืนโต เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อยู่เจ็ดนัด บุญปลูกเหลือ เอ็ม สิบหก สามแมกกาซีน และผมเหลืออยู่สี่แมกกาซีน คนที่ตายก็แตะต้องยังไม่ได้ เพียงหนึ่งวันเท่านั้นกลิ่นเหม็นคาวก็ฉุยออกมา พร้อมถังแมลงวันหัวเขียวเท่ากับหัวแม่มือลุมตอมหึง ผลวิทยุเปลี่ยนทานใหม่และพยายามแก้ไขจนกระทั่งใช้การได้ในวันที่สอง พวกผมถอนตัวออกมา จึงได้ขอแฟนทอม ฮิวอี้คอบล่าและปืนใหญ่ถล่มในเวลาติดติดกันถึงสองชั่วโมงเต็ม จึงเริ่มลุกเข้าไปใหม่ โดยให้หมวดรถถังตั้งแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่ง ยิงเคลียร์เข้าไปอย่างรุนแรง เสียงปืนอาก้าและเสียงระเบิดจากจรวด อาร์ พี จี ของพวกมันเงียบ ไม่มีตอบออกมาสักเลี่ยงเลย ตกตอนเย็นพวกผมกลับมารวมพลอยู่ในป่าสวนยาง ติดกับเส้นทางเข้าฐานปืนใหญ่ตานี
ผู้กอง
เช็คเริ่มรายงานที่เหลือจำนวนถึงบกพันในแบแคท
ยอดกำลังพลถึงยอดเรียบร้อย
พวกผมสูญเสียไปห้า บาดเจ็บเล็กน้อยไม่กี่คน เมื่อเปรียบเทียบพวกเราซึ่งเก็บมันได้สามสิบเจ็ดศพ อาวุธยุทโธปกรณ์เอกสารการเข้ายึดไซง่อน คำสดุดีโฮจิมินห์ หน่วยรบเฉพาะกิจ สิ้นสุดกันเป็นเกมเพื่อการต่อรองทางการเมือง คำสั่งที่เปลี่ยนแปลงด่วนจากแบแคทถึงกองร้อยของผมและร้อยที่สี่ อนุญาตให้เข้าไปพักในฐานปืนใหญ่ตานีเพื่อผลัดเปลี่ยนร้อยอาวุธเบาที่สองและสาม ถึงวาระพักแสนสบายประจำเดือนในแบแคท เสียงชัยโยโฮร้องเพลงมาร์เสือดำก้องไปทั่วป่ายางบินสัน เมื่อพวกผมเห็นรถ จี เอ็ม ซี ห้าคัน และรถจี๊ปเล็กติดปืนกลหนักแบบ เอ็ม เก้าสิบสาม เหมือนสิงห์ทะเลทรายนำหน้ามารับพวกผมกลับเข้าฐาน โดยมีฮิวอี้คอบบ้าและไอ้ปากหมาบินคุ้มกันอยู่ข้างบนศีรษะ การขนย้ายกำลังพลสามร้อยคนมีรถบรรทุก จี เอ็ม ซี เพียงห้าคันเท่านั้น ขึ้นไปนั่งกันแบบอัดเข้าไปเหมือนกับปลากระป๋อง ส่วนที่เหลือไปกับ เอ พี ซี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม ยาตราเข้าฐานปฏิบัติการปืนใหญ่ตานี พร้อมกับอเมริกันจัดห่อลำเลียงแบบโบอิ้ง ซี เอช สี่สิบเจ็ด ซี ที่เรียกกันว่าซีนก ซีนกสองลำ ขนย้ายลอยอาวุธเบาที่สองและสามกลับแบแคท เพียงสองเที่ยวบินก็หมด เพราะหนึ่งลำสามารถบรรทุกทหารราบได้ถึงสี่สิบสองคน เมื่อไหร่จะเป็นวันของพวกเราเว้ย พรรคพวก เหลือของใน พี เอ็กซ์ ไปบ้างกันแล้วกัน เพื่อนคนหนึ่งบนรถ ตะโกนเสียงดังในขณะที่มองเห็นซีนุก ยกระดับบินขึ้นที่สนามข้างฐานในเที่ยวสุดท้าย สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ เข็มนาฬิกาบอกเวลา พวกผมถูกจัดกำลังแต่ละหมวดหมู่กางเต็นท์รอบฐานคูเลตจนเป็นที่เรียบร้อย ก็ได้รับคำสั่งและรหัสบอกผ่านประจำวันโดยสมมติขึ้นมา พร้อมกับการแบ่งกำลังออกไปซุ่มโจมตีในเวลากลางคืนนอกฐาน เพิ่งจะหลุดออกมาจากนรกของการปะทะและถูกปิดล้อมมาหยกๆ ก็เอาอีกแล้ว กล่าวนี้ บรรจงเพื่อนคู่บัดดี้ เริ่มเล่นแง่และซ่อนไหวพริบตามเหลี่ยมนักเลงห้วยขวาง ผู้ที่ชอบเอาตัวรอดเก่ง บรรจง ยื่นหมายสั้นหมายยาวให้ผม และเอ่ยว่า ถ้าใครจับได้หมายสั้น ต้องเข้ารับเวรออกซุ่มโจมตี และใครได้หมายยาวอยู่เฝ้าฐาน ให้ผบ.หมู่เป็นกรรมการ ผมจับได้หมายสั้น จำเป็นต้องออกทำงานหนักอีกแล้วคืนนี้ โชคดีที่ร่างกายของผมโดนฝึกมาอย่างแข็งแกร่ง เสียเหงื่อดีกว่าเสียเลือด สุภาษิตนี้เป็นอมตะ เวลาเร่งด่วนให้ไปขึ้นรถ จี เอ็ม ซี ซึ่งจัดกำลังพลเพียงสองหมวดเท่านั้น คือหมวดปืนเล็กผสมหมวดปืนกลเบา พวกผมเดินทางออกจากฐานปืนใหญ่ตานี กลับมาตามเส้นทางของหมู่บ้านบินสัน ภารกิจของพวกผมก็คือ ทำการเลือกพื้นที่ซุ่มโจมตีพวก บี ซี ที่จะลำเลียงอาวุธออกมาจากหมู่บ้าน และรับเอาอาหารออกไปส่งพรรคพวกที่อยู่ในป่า พวกมันทำการรบโดยอาศัยเสบียงอาหารจากชาวบ้าน และเครื่องแบบก็แต่งเหมือนกับชาวบ้าน ยกเว้นผู้ที่เป็นนายทหารที่จะแต่งชุดพรางแต่ไม่ประดับยศและเครื่องหมายบอก จี เอ็ม ซี วิ่งกลับฐาน ปล่อยให้พวกผมลงตามแผน ห่างออกมาเพียงสองกิโลเมตร สิ่งแรกที่จะต้องกระทำก็คือการขุดหลุมเพาะ โดยตั้งฐานลอยขึ้นมาข้างทางในลักษณะที่ไม่มีในแบบยุทธวิธีใดๆ เพราะเป็นแผนลวง พื้นที่ตรงนี้เป็นเขตปฏิบัติการที่ใกล้กับหมู่บ้าน จึงเห็นชาวยวนออกมากรีดยาง หรือตัดต้นไม้ผ่านไปผ่านมา หรือพวก บี ซี ใช้ให้เด็กๆ ติดตามดูพฤติการของพวกผมว่าอยู่ตรงไหน ครับ นั่นเป็นการตั้งฐานวางแผนลวงตา พอตะวันลับฟ้าและมืดลง ก็เป็นเวลาเคอร์ฟิว เริ่มตั้งแต่ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ พวกเด็กๆและชาวบ้านก็กลับกันหมด พวกผมเริ่มเปลี่ยนฐานใหม่ และขนย้ายกันออกมาจากพื้นที่นี้ให้ห่างประมาณห้าร้อยเมตร ซึ่งเป็นพื้นที่จริง ผบ.หมวดถามพวกผมว่า งานนี้จะเจอหรือไม่เจอ เพื่อนๆ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตกลงครับหมวด เจอกับมัน พื้นที่สังหารที่ผบ.หมวดเลือกระหว่างสุดแนวต้นยางติดกับป่าทึบ ผมและเพื่อนพลปืนกลคนหนึ่งเลือกหลุมเพาะเก่าๆที่พวกเราขุดทิ้งไว้เป็นที่กำบัง ลักษณะการวางแนวเป็นรูปครึ่งวงกลม ขวางเส้นทางการเดิน พร้อมกับฝังทุ่นระเบิดเคโมออกเป็นรูปตัว วี ประมาณ ยี่สิบ ลูก สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที พวกผม วางจุดซุ่มกันเรียบร้อย เงียบเสียงพูดคุยกันทุกชนิด ห้ามสูบบุหรี่เด็ดขาด ทุกคน เหมือนเป็นใบ้เอาใจใส่อยู่กับจุดหมายเบื้องหน้าหล่อท่าสิ่งผิดสังเกตจากพวกมัน สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที อากาศเริ่มมืดลง ลมเย็นพัดต้องใบไม้ไหวบัน กิ่งก้านเสียดสีกันให้ยอดไม้สั่นสะท้านไปทั่วสวนยางบินสัน เฮ้ย ดูนั่นสิ ใบไม้ไหวแบบนี้ไม่ใช่ลมพัดแน่ๆ ต้องเป็นพวกมัน ประเดี๋ยว นับหนึ่งสองสามและลั่นไกพร้อมกันนะ เพื่อนใหม่ พลปืนกลที่นั่งอยู่ในหลุมเพาะเดียวกันเอ่ยขึ้น เมื่อเห็นพวกมันมาตามข่าวกลองจริงๆผมและเพื่อนรอจังหวะให้มันเดินมาถึงระดับห่างออกไปเพียงสี่สิบเมตร เข้าพื้นที่สังหารพอดีแล้วกระซิบเบาๆนับหนึ่ง สอง สาม เอ็ม สิบหก ผสมปืนกลเบา เอ็ม หกสิบ จากผมสองคน แผดเสียงฉีกความเงียบให้แผ่ซ่านขึ้นมาก่อนทันที จากนั้นปืนทุกกระบอกก็ถูกลั่นไกออกไปเหมือนอย่างกระนัดกันเอาไว้ สวิตช์แมกนิโตของทุ่นระเบิดเคโมถูกกดตามกันไปอีกนับเป็นสิบสิบลูก จนทำให้ป่าทั้งแถบนั้นโล่งเตียนขึ้นมาทันตา ใครมือดีตามฉัดเข้าไป ใครจะสมัครใจ เสียงผบ.หมวดเปลยถามลูกน้องแข่งกับเสียงปืน ผมคว้า เอ็ม เจ็ดสิบสอง ที่เตรียมพร้อมยิงเคลียร์เข้าไปก่อน เพื่อนใหม่พลปืนกลและบุญปลูกหายแวบออกไปหลบข้างต้นยางด้วยท่าทางคล่องแคล่วว่องไวยิ่งกว่าลิง เขาดูลาดเลาอยู่พักหนึ่ง ผมถึงมั่นใจกระโจนตัวกลิ้งตามไปหมอบอยู่โคนต้นไม้เคียงข้างกัน บุญปลูก ตบหมวกเหล็กผมไหม แล้วเอ่ยว่า กูเอง จบตอนที่ หก แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ